ที่การแก้ไขปัญหาน้ำให้แก่พี่น้องเกษตรกรครับ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่งมอบบ่อน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านป่าไสออกอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบ้านป่าไสออกตำบลกงหลาอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีกฤษจันทรนิยมผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการทหาร ขออภัยครับกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประธานส่งมอบบ่อน้ำบาดาลแก้แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านป่าไสออกและใกล้เคียงโดยมีนายวงรัตน์เพชรตีบรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นผู้รับมอบสำหรับบ่อน้ำบาดาลดังกล่าวชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนาได้จัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อห้วงเดือนที่ผ่านมามีระดับความลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้วพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแบบจมน้ำและแผงควบคุมพร้อมทั้งถังเก็บน้ำจำนวนสามถังสามารถบรรจุน้ำได้ สองพันหกร้อย ลิตร ปริปริมาณน้ำที่ได้ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็เปิดเผยนะครับว่าการเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับเป็นแผนงานอยู่ในงานพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในแปดแผนงานหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยมีความมุ่งหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำในการทำการเกษตรของพื้นที่บ้านป่าไสออกหมู่ที่หนึ่งตำบลกงหราอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงโดยมีราษฎรได้รับผลประโยชน์จำนวน สิบเก้า ครัวเรือนประชากร เก้าสิบ คน ทั้งนี้ที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้ดำเนินการขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รวม สามสิบห้า บ่อมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนประชาชนได้รับผลประโยชน์มากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนครับ